สวัสดีค่ะบีน่านะคะ เป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นนางแบบค่ะ วันนี้มา follow up จมูก หนึ่ง เดือนกับคุณหมอเอกค่ะ ทำเทคนิค Mini Open ค่ะ เทคนิคที่ สาม ค่ะ หลังทำก็คือจมูก หนึ่ง เดือนก็ยุบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าชอบและประทับใจมากเลยค่ะ คนชมเยอะค่ะ หน้าหวานขึ้นดูละมุนขึ้นค่ะ ถ่ายรูปขึ้นค่ะ มุมไหนก็รอดค่ะ ก็ปัญหาก่อนที่จะทำจมูกนะคะ ก็เป็นคนมีสันอยู่ค่ะ แต่มีนิดเดียว แล้วก็มีฮัมป์ใหญ่ตรงตรงกลางจมูกนะคะ กับปลายตรงจมูกงุ้มนิดนึงค่ะ ดูดูกลมๆค่ะ หลังทำก็รู้สึกว่าจมูกมีสัน ทรงสวย slope ปลายพุ่งแบบที่อยากได้เลยค่ะ คุณหมอให้คำปรึกษาดีค่ะ แล้วก็เล่ารายละเอียดได้อย่างชัดเจน ทำให้เราเข้าใจง่าย กับคุณหมอมือเบามากค่ะ ทำออกมาแล้วสวยถูกใจมากเลยค่ะ เรื่องความสวยไว้ใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ